เว้ย ปากมันนะ <laughs> กูนายหลาย ว่ามาสูนหรือยัง กูจับใส่เครื่องประหารหัวสุนัขเบิดละพวกนี้ <laughs> บางพวกก็คอยจับผิดพระ เห็นบ่ล่ะ โอ้ย จักแม่นอีหยัง จักมันออกเงินสร้างนำเขาจักสลึงบ่บุ จักคอยพวกคอยจับผิดพระ แนวนั้นแนวนี้ โอ้ พระบาง หมู่ภิกษุสงฆ์บางพวกไปเฮ็ดนำเขาเด้อนี่ ไปลงทะเบียนนั่นลงทะเบียนนี่ โอ้ย วินัยมีอยู่ เป็นหยังคือบ่พากันเฮ็ดตามพระวินัยของเจ้าของ ตอนนี้เฮาเดินตามพระศาสดาเด้ เฮาบ่ได้ไปเดินตามพวกคน จักว่าล่ะ สิเอาปุถุชนมาปกครองพระมันเอามาบ่ได้ มันปกครองบ่ได้ บ่หาแต่เว้าเรื่องศีลดอก มันเทียบกันบ่ได้อยู่แล้ว เว้าเรื่องความบริสุทธิ์ใจ พี่ เว้าเรื่องความบริสุทธิ์ใจ เว้าเรื่องเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เว้าเรื่องการนำพาจิตวิญญาณอันถูกต้อง เว้าเรื่องสัมมาทิฏฐิ เขาบ่ได้มีสัมมาทิฏฐิ อาชีพการงานของเขายังมีการโกงการกิน กินเหล้าเมายาอยู่ สิเอาฆราวาสมาปกครองสงฆ์ได้จั่งใด มันคนละอย่างกัน พวกไปลงทะเบียนให้เขาตรวจสอบนั่นนี่ บ่มีวินัยบ่ พระพุทธเจ้าคือบัญญัติไว้แล้ว ธรรมคือความจริงที่พระศาสดาทรงแสดงเอาไว้แล้วนี่แหละ แลวินัยนี่แลนี่จะเป็นศาสดาแทนเราตถาคต เมื่อกาลล่วงไปแห่งเราตถาคต เข้าสู่ปรินิพพาน เฮาเฮ็ดนำตัวนี้ มาบังคับเฮาให้เฮ็ดน่ะ มีทางเดียวคือฆ่ากูตายเท่านั้นเด้ แต่ถ้ายังบ่ตายเราบ่มีเฮ็ดนำก็แล้วกันเด้ สิเอาฆราวาสมาปกครองสงฆ์ของพระได้จั่งใด ตั้งแต่กินข้าวมันก็กินสวบสวดลวดสวดลวด ถึงเวลากินเหล้าเมายามัน ถึงเวลาขี้ตั๋วมันก็ตั๋วอยู่ ฆ่าสัตว์มันก็ฆ่าอยู่จั่งซั้น ลักทรัพย์โดยการกลโกง ค้ามนุษย์คักๆ เด้ จักว่าล่ะ เป็นจั่งซั้น ข้อกาเมหมู่นี้ ผิดศีลธรรม ลูกเมียเขาก็ว่า บังคับข่มขืนใจผู้อื่นก็ว่า แม่นเบิดเลย โกหก ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินก็ว่า ก็แม่นเด้ กินเหล้าเมายา บ้าใบ้เสียสติไป ผิดเบิดทั้งห้านั่นเด้ พระมันบ่ได้ไปผิด หมู่ภิกษุสงฆ์เขามาก็ศีลห้าเขาก็ยังมีอยู่เด้น่ะ แม่นบ่ล่ะ